สิ่งที่เพิ่มคุณภาพการนอนให้กับหมอได้มากที่สุดคือสิ่งนี้ ในช่วงหลังมานี้เนาะหมอสนใจเรื่องของ longevity กับ health span ทำยังไงเนาะที่เราจะมีสุขภาพดีไปยันวินาทีสุดท้ายของชีวิต แล้วก็อยู่โดยมีสุขภาพดี แล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาว ช่วงนี้เลยสนใจอ่านหนังสือตำราสิ่งเหล่านี้มากๆ ช่วงหลังมาก็พบว่าปัจจัยอันดับหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเรื่องของสุขภาพ แล้วก็อายุที่ยืนยาวเนี่ยก็คือเรื่องของการนอน หมอเลยมาใส่ใจเรื่องของการนอนมากๆ แล้วก็ตำราหรือหนังสือเหล่านี้expert ทุกคนเนี่ยพูดถึงสิ่งนี้ครับ ก็คือสิ่งนี้เห็นไหมเอ่ย เป็นแหวนที่ใช้วัดเรื่องของการนอน ซึ่งพูดถึงกันอยู่ 2 ยี่ห้อ ก็คือตัว Oura Ring แล้วก็ Ultra Human Ring ต้องบอกก่อนนะว่าหมอไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆจากแหวน 2 ยี่ห้อนี้ ส่วนตัวเนี่ยหมอเองเป็นคนไม่ชอบใส่นาฬิกาที่วัดการนอนเนาะหมอเห็นแต่ละเล่มพูดถึงตลอด หมอก็เลยซื้อมาใส่ดู ตั้งแต่นั้นมาชีวิตเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเพราะไอ้แหวนวงนี้เนี่ยแหละ พอเราเริ่มมาใส่เราก็เริ่มเห็นตัวเองเนาะในค่าต่างๆเนี่ยพอค่าอะไรที่มันไม่ดี เราก็อยากปรับให้มันดีขึ้น เมื่อก่อนเราก็คิดว่าเอ๊ะเราเป็นคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการนอนหลับนะ แต่พอมาใส่ปุ๊บเนี่ยก็พบว่าเออมีแฮะ เริ่มตั้งแต่ค่าแรกมันจะมีค่าที่เรียกว่า sleep efficiency คือประสิทธิภาพของการนอนหลับ ปกติเนี่ยสมมติว่าเรานอนหลับอยู่บนเตียงของเรา 8 ชั่วโมงเนี่ยแต่เราไม่ได้หลับทั้ง 8 ชั่วโมงนะแหวนพวกนี้มันจะวัดเลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีเวลาที่คุณหลับอยู่บนเตียงเท่าไหร่ มีช่วงตื่นอยู่กี่นาทีตื่นกี่ครั้ง หมอก็พบว่าเออเฮ้ยเราเองเนี่ยนอนหลับไม่ค่อยดีแฮะมันมีช่วงตื่นเนี่ยเยอะไปหน่อย หมอก็ต้องปรับปรุงตัวเอง หมอเคยบอกว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องของการนอนนะให้เปลี่ยนที่ไลฟ์สไตล์ของการนอน หมอเคยทำไลฟ์สไตล์ของการนอนเนี่ยไว้ 15 ข้อ ต้องบอกว่าหมอทำทุกข้อ เพื่อที่จะให้คะแนนของการวัดคุณภาพการนอนเนี่ยมันดีขึ้น เริ่มตั้งแต่เรื่องของการเข้านอนตรงเวลาตื่นตรงเวลานะครับตั้งแต่ใส่แหวนนะหมอปรับมาเข้านอน3ทุ่มพร้อมลูกๆเลยตื่นตี 5เป็นประจำทุกวันตื่นมามาดูแสงอาทิตย์ก่อน ทีนี้ปรับแล้วยังตื่นบ่อยเนาะหมอก็ใช้อาหารเสริมมาช่วย เพื่อหลับกลางคืนได้ดีขึ้น หมอก็ทานพวกทริปโตแฟนแล้วก็ 5-HTP นะครับแล้วก็วิตามิน B ขนาดเล็กน้อยในช่วงก่อนนอนเนาะเพื่อหวังว่าวิตามิน B เนี่ยจะช่วยเปลี่ยนเรื่องของทริปโตแฟนกับ 5-HTP ให้ไปเป็นเมลาโทนินในช่วงกลางดึกเนาะเพื่อให้เราหลับต่อเนื่องได้ยาวขึ้น การตื่นช่วงกลางดึกมีน้อยลง ต่อมาเนี่ยพอเวลามาดูค่าเนาะสกอร์เกี่ยวกับเรื่องของการ deep sleep แล้วก็ REM sleep เนาะคือเป็นเรื่องของการหลับลึกแล้วก็หลับฝัน เดี๋ยวนี้พออ่านตำราเรื่องของการจะมีสุขภาพดีอายุยืนเนาะเขาก็ระบุไว้เลยว่าดีที่สุดเนี่ยต้องมีหลับลึกกับหลับฝันเนาะหลับลึกจะช่วยในการฟื้นฟูร่างกายเรา หลับฝันเนี่ยจะช่วยฟื้นฟูเรื่องของสมองความจำแล้วก็เรื่องของจิตใจของเราเนาะรวมกันให้ได้ 50%ช่วงแรกเนี่ยที่หมอวัดไปเนาะค่าก็อยู่ประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็อยากจะพัฒนาให้มันมากขึ้นเนาะก็ทำทุกอย่างเลย ปรับไลฟ์สไตล์ต่างๆเนาะคาเฟอีนเลิกกินเลย เพราะว่าคาเฟอีนมันจะลด deep sleep ของเรา จะกินกาแฟก็คือกินกาแฟ decaf เท่านั้นที่ไม่มีคาเฟอีน ชาก็จะเลี่ยงการกิน ถ้ากินต้องกินตอนเช้าสุดๆเลยเท่านั้น บ่ายๆเย็นๆมาก็จะไม่ทานแล้วเพื่อไม่ให้เขากวน deep sleep เราเนาะสารอาหารต่างๆ เพื่อให้ deep sleep มีมากขึ้นเนี่ยหมอมีใช้ฮอร์โมนร่วมด้วยเนาะหมอใช้ โปรเจสเตอโรนฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ผู้หญิงนะผู้ชายก็ใช้ได้ทำให้ผู้ชายเนี่ยหลับได้ลึกมากขึ้นแต่ว่าเป็นโดสสำหรับผู้ชายนะผู้ชายจะใช้โปรเจสเตอโรนขนาดน้อยมีเรื่องของทำไอซ์บาธที่หมอทำไอซ์บาธในทุกๆวันเนาะการแช่น้ำแข็งในทุกๆวันเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเพื่อเรื่องของการเปิดยีนอายุยืนนี่แหละแต่ผลพลอยได้เนี่ยหลังจากแช่ไปแล้วเนาะก็พบว่าเอ๊ะการหลับลึกหลับฝันของเราเนี่ยมันดีมากขึ้นหลับลึกหลับฝันรวมกันเกิน 50% เนี่ยทุกวันนี้ทำได้แล้วจากการปรับสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมีการวัดค่า heart rate drop ซึ่งค่านี้หมอแย่ที่สุดเลยตอนเริ่มต้นนะเขาจะดูว่าการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยตลอดคืนเนี่ยช่วงต่ำที่สุดมันอยู่ช่วงไหนสมมติว่าหมอตื่นตี 5กว่าชีพจรหมอจะไปอยู่ในจุดต่ำสุดเนี่ยต้องรอประมาณตี 3ตี 4ซึ่งมันใกล้ตื่นแล้วซึ่งแบบนี้ไม่ดีการฟื้นฟูร่างกายจะทำได้ไม่ดีจริงๆมันควรจะอยู่ในช่วงแรกๆของการนอนหลับสมมติว่าเรานอน3ทุ่มเนี่ยจริงๆถ้าเกิด4ทุ่ม5ทุ่มชีพจรเราลงต่ำสุดได้จะยิ่งดีค่าเรื่องของ VO2 max ของหมอเนาะ VO2 max เนี่ยเป็นการบอกเรื่องของระบบไหลเวียนโลหิตเนาะบอกเรื่องของสมรรถนะของหัวใจแล้วก็หลอดเลือดเราว่าเรามีความฟิตขนาดไหนหมอเนี่ยดูแลสุขภาพมานะแต่ส่วนที่หมอขาดมากที่สุดเป็นจุดอ่อนของหมอเลยคือเรื่องของการออกกำลังกายทำได้น้อยพอมาเจออันนี้บอกแล้วเนี่ย VO2 max น้อยเริ่มต้นที่ใส่แหวนนะแหวนเนี้ยคำนวณค่าอายุหัวใจของหมอเนาะแก่กว่าความเป็นจริง5ปีหมอก็ต้องมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอมาทำฮิตเนาะคือเป็นการออกกำลังกายหนักสลับเบาหมอก็จะวิ่งช้าสลับวิ่งเร็วมากๆซึ่งฮิตเนี่ยเป็นตัวช่วยในการเปิดยีนอายุยืนเช่นกันฮิตเนี่ยยังทำให้ค่า VO2 max ดีขึ้นมากที่สุดทำให้ความฟิตมีมากขึ้นมากที่สุดเนาะตั้งแต่หมอทำฮิตมาประมาณ6เดือนอายุหัวใจของหมอลดลงได้3ปีแต่ก็ต้องทำต่อไปเนาะลดลงได้3ปีก็ยังแก่กว่าอายุจริงอีกอยู่ดีนะครับไอ้ค่าเรื่องของชีพจรเนี่ยด้วยความที่เราก็ต้องเพิ่มความฟิตเราให้มากขึ้นเนาะค่านี้เป็นค่าที่ไบรอันจอห์นสันเนาะไบรอันจอห์นสันเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีเนาะที่เขาย้อนวัยตัวเองได้12ปีแล้วเขายังได้สกอร์การนอนเนี่ยนะ100เต็มตลอด30วันตลอดเดือนเลยนะแบบเยี่ยมมากๆหมอเคยทำได้สูงสุดเนี่ย90เองไม่เคยเกินจาก90เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพยายามปรับปรุงสิ่งเหล่านี้เนาะซึ่งไบรอันจอห์นสันบอกไว้เลยว่าอัตราการเต้นของหัวใจก่อนที่จะเข้านอนของเราเนี่ยแหละจะเป็นตัวบอกเลยว่าคืนนั้นเรานอนได้ดีหรือไม่ดีหมอก็ทำทุกอย่างแล้วเนาะพอออกกำลังกายแล้วเนี่ยออกเย็นไม่ได้แล้วมันกระตุ้นหัวใจเราตอนเย็นก็ต้องปรับมาออกกำลังกายช่วงเช้าเลยไบรอันจอห์นสันบอกอย่างหนึ่งว่าเวลากินมื้อเย็นจะไม่ดีมื้อเย็นของไบรอันจอห์นสันเนี่ยคือไม่เกิน 11:30 นเพื่อให้การนอนของเขาเนี่ยดีหมอก็ปรับตัวเองจนกินมื้อสุดท้ายเนี่ยไม่เกินบ่าย 2เพื่อให้การนอนของตัวเองนั้นดีขึ้นก็มีเรื่องของ HRV เป็นการดูเรื่องความเครียดของเราเนาะจากไม่เคยนั่งสมาธิเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะนั่งสมาธิก่อนที่จะนอนอาหารเสริมที่ทานก่อนนอนนะก็จะมี phosphatidylserine ที่ช่วยลดความเครียดก่อนนอนเนาะการทาน GABA theanine พวกนี้ก็คือทำให้เรามีความสงบมากขึ้นก็ต้องปรับพวกนี้ทั้งหมดแต่ก็ยังไม่ได้เหมือนกับไบรอันจอห์นสันเนาะจะต้องบอกว่าตั้งแต่ใส่แหวนวงนี้เรียกว่าเป็นช่วง peak ที่หมอดูแลตัวเองได้อย่าง healthy มากที่สุดอะหมอรู้สึกว่ามันดีหมอเลยอยากมาแชร์ให้ฟังเนาะซึ่ง ต้องย้ำอีกทีนะหมอไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับแหวน 2 ยี่ห้อนี้นะครับและเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่หมอพบว่าทำให้คุณภาพการนอนของหมอดีขึ้นมากที่สุดเป็นการเปลี่ยนชีวิตหมอมากที่สุดสิ่งหนึ่งเช่นกันจริงๆหมอยังมีอีกหลายชิ้นเลยตามหลังจากแหวนวงเนี้ยนะครับก็คือซื้อเพิ่มเรื่อยๆเนาะเพื่อปรับทำให้คุณภาพการนอนของเราดีขึ้นเนาะไว้เดี๋ยววันหลังหมอจะมาแชร์ให้ฟังเพิ่มเติมแล้วกันนะว่าหมอมีตัวช่วยเรื่องของการนอนอะไรบ้างนะครับผม